ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องการส่งออกผลไม้นะครับจะมีมะม่วงนะครับมีทุเรียนมีลำไยกรณีของการส่งออกที่มีชื่อเสียงมากๆเลยเนี่ยมะม่วงก็จะมีตลาดพรีเมียมก็คือตลาดของญี่ปุ่นกับตลาดของเกาหลีใต้มะม่วงเนี่ยนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าของเราเองเป็นผลไม้ที่เรียกว่าเกรดพรีเมียมแล้วก็มีราคาสูงกับมะม่วงพันธุ์อื่นไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรือว่ามะม่วงจากเม็กซิโกก็ตามเรื่องของรสชาตินะครับก็คือความหวานความหอมแล้วก็ที่สำคัญคือรูปทรงซึ่งราคาสูงมากและมีความต้องการของตลาดสูงมากในประเทศญี่ปุ่น รูปทรงของเราเนี่ยมันจะสวยและสะดุดตาถ้าเทียบกับมะม่วงประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกเนี่ยของเราจะแบบเป็นพรีเมียมคือสวยแล้วเหมือนมะม่วงนางงามอ่ะนะครับพวกนี้เป็นพรีเมียมจริงๆมะม่วงเราเนี่ยมีอายุการเก็บรักษาสั้นเป็นโรคง่ายก็คือเป็นโรคที่เรียกว่าแอนแทรคโนสมะม่วงออกดอกเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องความชื้นสูงพอมีความชื้นสูงเนี่ยมะม่วงมันจะติดโรคตั้งแต่สมัยออกดอกแล้วแต่มันจะมาแสดงออกเมื่อผลมะม่วงเนี่ยสุกมันก็จะเป็นจุดดำเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ถือเป็นจุดอ่อนสำคัญของมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของประเทศไทยถ้าเราขนส่งทางอากาศเนี่ยข้างบนเป็นผู้โดยสารข้างล่างใต้ท้องเครื่องบินเนี่ยเป็นการขนส่งผักและผลไม้ซึ่งตรงนี้เราไม่มีเครื่องบินที่ขนส่งผิดผลทางการเกษตรโดยตรงฉะนั้นแล้วเราต้องรอระวางเครื่องบินที่มันว่างนะครับทำให้ปัญหาของการขนส่งของเราเนี่ยต่อกิโลกรัมมันสูง นะครับในขณะที่ ประเทศอื่นเขาขนส่งโดยการใช้เครื่องบินขนผลไม้โดยตรงหรือว่าเขาขนส่งทางเรือซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่า จุดแรกเลยก็คือว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีมะม่วงจากพิษณุโลกอยู่ในตลาดญี่ปุ่นนั่นคือแรงบันดาลใจคือแรกก็คือการเห็นกล่องมะม่วงเขียนว่าเนินมะปรางงานวิจัยเนี้ยเราทำทั้งหมดทั้งเชน ทำหนึ่งทั้งซัพพลายเออร์ว่าไปถึงแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีการจัดการยังไงที่จะทำให้ผลผลิตเนี่ยไปถึงปลายทางและสามารถส่งถึงมือผู้บริโภคได้เลย โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเราต้องดูแลตั้งแต่อยู่ในสวนเลยตั้งแต่การตัดแต่งกิ่งตั้งแต่การป้องกันมีการใช้สารเคมีที่ถูกต้องที่จะลดการระบาดของโรคและแมลงดูแลในเรื่องของการดึงใบนะครับให้ได้ใบที่สมบูรณ์มีการลาดสารชักนำให้เกิดการออกดอกจนกระทั่งติดผลขนาดเล็กจนกระทั่งถึงติดผลขนาดเท่าลูกเทนนิสถึงจะมาคุมถุงในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ยการห่อผลด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ตรงไหนที่มันมีหมึกมันก็จะกลายเป็นว่ามะม่วงตรงนั้นมันก็จะไม่สวยมันจะมีทั้งเขียวมีทั้งเหลืองเสร็จแล้วก็มีบริษัทหนึ่งเอาตัวถุงห่อคาร์บอนเอามาให้เราดูนะครับแล้วก็เราได้ทดสอบแล้วพบว่ามันได้ผลดีตอนนี้ก็เลยเอาไปใช้ทั่วประเทศซึ่งคือต้องดูแลอย่างดีและปานีตมากถึงจะได้มะม่วงคุณภาพดี
ตอนนั้นไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพื่อการส่งออกกับทางท่านดร.พีระศักดิ์พออบรมเสร็จแล้วรู้สึกว่าเราทำได้แน่ๆพี่มีผู้ช่วยก็คือคุณมณิษฐ์ได้เขาเป็นผู้มีประสบการณ์แต่พี่มีความรู้ทางด้านวิชาการศึกษาหาความรู้มาเพราะพี่ไม่เคยทำมาก่อน ในปีแรกก็ประสบผลสำเร็จสามารถที่จะส่งออกได้
คนในจังหวัดพิษณุโลกเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามะม่วงพิษณุโลกเป็นมะม่วงส่งออกนี่จะพรีเมียมจริงๆก็เรียกว่าสวยมากๆ เราเก็บมะม่วงในถุงพลาสติกที่เรียกว่าสภาพดัดแปลงบรรยากาศพอเก็บมะม่วงไปแล้วเนี่ยอัตราการหายใจของมะม่วงมันจะช้าลง ดูดซับในเรื่องของเอทิลีนที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นฮอร์โมนในการเร่งการสุกของผลไม้มันก็สามารถอยู่ได้33วัน เราก็เอามะม่วงเราเนี่ยอบไอ้น้ำเสร็จแล้วเราวิ่งไปที่แหลมฉบังเลย นะครับแล้วก็ใช้เรือด่วน14วันไปที่ญี่ปุ่น คือเรามองอย่างนี้ครับผลเกษตรบ้านเรามันเยอะปัญหาของเราก็คือว่าเรื่องของทำยังไงเทคโนโลยีนั้นมันมาใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จริงๆมันมีงานวิจัยหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังรอนักวิจัยอยู่อะไรที่มันทำไม่ได้ เราต้องพยายามหาหนทางหรือวิธีการทำให้ได้ซึ่งองค์ความรู้ในเรื่องของเชิงพาณิชย์จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากสำหรับนักวิจัย เพราะมันสามารถจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้จากการส่งสินค้า นะครับโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรเนี่ยนะครับไปต่างประเทศได้มากขึ้นเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน ของเกษตรกรได้นะครับแล้วก็ทำให้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งออกเนี่ยมันสามารถได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดไม่มีอะไรทำไม่ได้เราทำจริงหรือเปล่านั่นเอง